สวัสดีครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เดินทางมาทำการแสดงอยู่อำเภอกันทรวิชัยครับพี่น้องจังหวัดมหาสารคาม นะครับสดๆครับตอนนี้ครับทักทายสบายดีพี่น้องย่ำเมื่อแรง ว่าคือมวนนะว่าฮึบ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  เอา ปาด เงาะปลากลับมา เงาะปลากลับมา เอา ฮึบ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  ฮึบฮึบ โอ้เมื่อเบียด เบียดจะได้บ้าโมดให้เบียด ฮึบ ฮึบฮึบ ยาวจานยาว ยาวจานนี่โน่ยาว ฮึบฮึบ ปีนายพ่อจ้างเลยนะล่ะปีนายพ่อจ้างเลยเด้อ ฮึบฮึบ โอ้ปีหน้าพ่อจ้างนะเด้อลูกเด้อ
จ้างหนังบ่ครับ
จ้างหมอลำจ้างหมอลำ
เนี่ยว่าพี่หนาจ้างหนัง
กากหลายกากหลายปีหน้าจ้างหนังตะลุง มือกีตาร์ไปบ่ครับเนี่ย มือกีตาร์ไปบ่ โอ้แบะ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 เออแบะแบะบะบะบูบีบาบีบาบู มือกีตาร์มาใหม่ครับจานไข่หำครับพี่น้อง สดๆบนเวทีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ม่วนๆซื่อๆครับทีมอาจารย์นักดนตรี หมอลำเพชรลำเพลินครับ แชร์กับกลุ่มหน่อยเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับปอหลอยอากาศเย็นดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับ ผู้ใดละนั่งกันโอ้เอ็ดดี้ แซกกี้ บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับเรา มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับตอนนี้ก็กำลัง เซตระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีเครื่องเสียงฟืนไฟพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องเฮาเด้อนะครับติดตามทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮา ติดตามทางด้านเพจจานลอยน้ำพี่น้องครับ ที่กำลังไล่อยู่นี่ละนะครับแฟนเพจเฮาพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กันนะพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับผม หมวกยังมันคือหมาหน่อย หมวกยังมันคือหมาหน่อยแต่หมวกอ่ะ <laughs> หมวกไหม
เราต้องมีคอลเลกชัน้
โอ เราต้องมี connector
คอนเนค
รถเมล์รถรางรถไฟนะครับมารอเซ็กซ่าว่ะ
บอจ้า
มายังสัน
มาซื้อๆมาเบิ่งว่าเรียบร้อยไป
ตีว่ามาเซ็กซ่า โอ้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยเรียบร้อย
อะไรสดบ่
ไล่สดไล่สดเพจ
โอเคค่ะ
ไลฟ์สดทางเพจครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยเนาะถอนสายบัว
Merry Christmas
เอาวักแรกในอันสั้นตะแขหาแจกขนมยงแรกของสั้นตะแข
ถ้าจะแค่หาแจกขนมวันเกิดเพิ่น
วันเกิด วันเกิด
Happy Birthday เพิ่นเด้
Happy Birthday เสียออก
แมน
สั้นตาแข เอาจัดบล็อกบ่ เอาเดี๋ยวเขาจัดบล็อกก่อน เดี๋ยวขออนุญาตครับทีมงานเขาขึ้นมาจัดบล็อก ทีมงานน้องๆแดนเซอร์มาจัดบล็อก สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตกระโดดลงหน้าห้านก่อน ไปดูข้างล่างก่อนเพราะว่าข้างบนเขาจะจัด blocking แล้ว เดี๋ยวมันจะกรีดเขา อึ๊บ มาพามายางเบื้องหน้าห้าน หน้ายังก็เอื้อนหน้าประตูทางเขา ผู้เฒ่ามานั่งถ่าแล้วโต๊ะนึงแล้ว <laughs> นี่ครับบริเวณงานเฮ้าเมื่อนี้ สถานที่ก็กว้างขวางพี่น้องเอ้ยนะครับ หน้าเวทีของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับวันนี้ระบบไฟเครื่องเสียง นะครับเหลือแต่เซ็กซ่าวครับพี่น้องบัดนี้ ฟืนไฟเฮ้าเรียบร้อยแล้วครับน้องๆแดนเซอร์กำลังสิขึ้นมาจัด blocking <coughs> ทีมไล่สดกล้องใหญ่ก็มาแล้วครับพี่น้องตั้งกล้องไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วครับ แล้วน้องๆแดนเซอร์นะครับ จัด blocking กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งหน้างานดูพี่น้อง ไปเด้อจัด115ไปเบิ่งหน้างานเด้อบัดนี้เด้อ หน้างานเขาเป็นจังไดคนหลายบอนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกันหน้างานก่อนพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับโอ้ทีมงานยูทูบเบอร์เฮาจวดจ้าดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างานก่อนเป็นจังไดเป็นตะคือคืนบอ คนเป็นตะหลายบอเหมือนนี่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ วันนี้น้าไผ่ก็มานี่วันนี้ ช่างไผ่มงคลสตูดิโอก็มาวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานไลฟ์สดนำสวัสดีครับครับกระหอกร้อนมากครับกระหอกร้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ออกร้อนมาอยู่
ครับผม พอไปมาเองวะเนี่ย
ครับ
หายห่วงหายห่วงพี่น้องวะเนี่ยหายห่วง
โอ้ยกับมาก็เป็นห่วงกันที่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
น้าไผ่มาเองหายห่วงเรื่องเสียงบ่ต้องห่วงวะเนี่ยกระแทกตับตึมตึมแน่นอน
ครับ ตับหวานตับหวานพี่น้องตับหวาน
ตาบาน ตาบานแน่นอนเลยครับผม
ครับ ครับผม
โอเคครับพาพี่น้องเบื้องหน้างานก่อนครับ
ครับครับ
น้าไผ่มาเองมื้อนี้บ่ต้องห่วงครับรถตู้จอดอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับผู้ใดกังวลเรื่องเสียงบ่ต้องห่วงมื้อนี้เสียงตึ้มตั้มแน่นอน นะครับ อันนี้ร้านค้าอยู่ใน เขตสังกะสีนะครับพี่น้องแต่ว่าข้างนอก สิเป็นจังไดไปเบิ่งกันนะครับ น้าไผ่มาเองนะวันนี้นะครับเรื่องระบบเสียงไม่ต้องห่วงครับอเมเจอร์เรา นะครับน้าไผ่มา mix เสียงให้มื้อนี้นะครับ ไปได้หนางานไปตัด คือคืนดีบ่หนางานเฮา นี่ ป้าโทร้านค้าหลายอยู่ตัวนี้ ร้านค้าร้านขายหลายอยู่ครับหนางาน อันนี้ของเล่นเล็กน้อย บัตรหน้างานเท่าไหร่ไปดูซิ120 บาท นี่120ครับ บัตรหน้างานนะครับ120 คะแนนนะครับ พี่จวงนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูอยู่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะมาเบิ่งเพจลำเพลินกับ
จ้า เดี๋ยวป้าพี่น้องรอก่อน รอเบิ่งสถานที่หน้างานแม่ค้าแม่ขาย มีอย่างแน่นะครับคนไปตะหลายบ่มื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ สดๆหน้างานนะครับตอนนี้นะครับอาจารย์หลอยพาเลาะ พามาเลาะดูร้านค้าร้านขาย เป็นตะคนหลายบ่เมื่อนี้บ่หนาวปานใดพี่น้องก็อากาศกำลังดีนะครับ ทางลานหน้าเวทีเฮากะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วถ่าแต่เช็คซาวครับตอนนี้ โอ้ร้านนี้รถเพิ่นงามครับพี่น้องกาแฟโบราณ อยากได้เด้แนวไหนไปขายน้ำงาน จอดหลังห้านรถคือสิโก้ จะได้สิมีเงินซื้อคือเพิ่นนอ <laughs> ไปจอดไปหลังห้านไปน้ำงานนี่พอดีเลยนี่ อันนี้ไข่ปิ้งเนาะคุณพี่เนาะ ไข่ปิ้งนะครับหน้างานนะครับอยู่ตรงข้ามก็อยู่ใกล้ๆกับตรงซื้อบัตร นี่ครับมองซื้อบัตรเลยพี่น้องนะครับผู้ใดมาแวบนี่เลยนะครับไข่ปิ้ง ทางนี้ข้าวจี้ครับพี่น้องครับอุ้ยงามขนาดเลยข้าวจี้ เหลืองอุ้ยเลยสวัสดีครับครับผม ค่าขนาดเลยข้าวจี้ไหม คือเหลืองเออทีแท้ข้าวจี้ไหม ประตูทางเข้า อยู่ด้านหน้านะครับ ไปร้านค้าร้านขายนะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์เด้อพี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้นะครับจานร้อยกสิมีกำลังใจไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาดูข้างหน้านี่คือถนนใหญ่ตรงนี้นะครับมันติดถนนใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ มาเดินพามาเดินนอกงานก่อน ปกติเบิ่งแต่อยู่หน้าห้านพี่น้องมานี่พาออกมานอกห้าน
อยากผู้โสผู้จริง
ครับ ปกติอยู่แต่หน้าห้านมานี่พาออกมาหน้าห้านโอ้พาออกมาทางนอกแน่จังหน่อย
แม่นะพระเดชนี่
ผู้ใดก็ครับเนี่ย
นี่แหละพระเดช
สวัสดีครับพ่อใหญ่ดิด
พระเดชวัดป่าโนนโจโกนี่แหละ
โอ้พ่อใหญ่ดิดวะเนี่ย โอ้ วัดป่าโน่นโจโก้เลย
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ดิดครับสบายดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับวันนี้พระเดชก็จะไปนอนได้ป่ะ
บอยู่ดีมีแห้งครับพ่อใหญ่ดิด อ๋อสิไปนอนยังเมืองหมอลำสะก่อน
โอ้ยบ่ได้เบิ่งแล้วบ่มีเงินบ่มีเงิน
เอา โอ้ย
บ่มีเงินจ้างบัตร
บ่มีเงินบ่มีเงินกับหมุนสังกะสีเลยแล้ว
บ่ครับ
ขอเพิ่นก็ได้ดอกเพิ่นให้เขาอยู่ดอก
ครับครับบ่เป็นหยังดอก
อ๋อครับพ่อมืออีพ่อครับพ่อนัวหัวมวนเนาะพ่อเนาะ
คร
นะครับผม
ับครับนี่เราไปด้วยกัน
พ่อใหญ่ดิด
ไปนอนครับ
พ่อใหญ่ดิดวัดผู้โจโก้ โอ
นี่แหละว่าโน่นโจโก
้ วัดโน่นโจโก้พ่อใหญ่ดิดโน่นโจโก้โอเคครับพ่อ
โน่นโจโก ไปด้วยกันจะไปนอนแล้ว
ไปนอนแล้ว
ครับ
โอ้ครับครับว่าสัตว์เพิ่นเอิ้นแล้วพุ่น
นั่นเห็นไหม ไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
<laughs> พ่อใหญ่ดิด
ครับครับไปดิ
อ้าว ผู้ใดบ่ฮู้จักพ่อใหญ่ดิดเบิ่งเอาครับพี่น้องพ่อใหญ่ดิดครับ
บ้านเปียโน่นโจโกวัดป่าโน่นโจโกนั่นล่ะ
พ่อใหญ่ดิดครับพี่น้องคอยกับฮู้กันแต่ว่าโหแต่ฮู้นี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ดิดเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละพระเดชครับ
อ้าวแข็งแรงอีพ่อแข็งแรง
ครับพี่พ่อแข็งแรงครับครับครับ
มันยืนมันยืน ครับผมอีพ่อดิดว่าซั่นเล่าว่า เราเห็นกล้องแล้วเลยว่าพ่อดิดแล้วว่าทักทายสบายดี ติดถนนใหญ่พอดีบัดในทางนี่ อ้าวโธ่ ทางนี้สิแม่นทีมงานขายผลไม้เฮาตัวนี้ ขายผลไม้ขายไข่นกกระทาขายถั่วต้มถั่วต้มบ่ฮู้คือกันข่อยบ่ได้ขายว่าติ อ้าวครับครับกินข้าวแซ่บๆครับพอกันในห่านผลเฮาเนาะ ทีมงาน พุ่มพวงครับนี่พุ่มพวงเนี่ย เป็นปุ่มเป็นพวงเลยมีไข่นกกระทามีถั่วต้มมีหมักม่วงมีหมักกอกน้ำ มี หมักซีดา นะครับป้าโถนี่แหละแนวเสียบแล้วก็มีปลาอีหื้อนะ ปลาหมึกแห้งนะครับกำลังกินข้าวกินน้ำเตรียมออกไปล่าแล้วได้บาทนี่